อี พี อี พี อะไร สิบหก สิบหกทับหกอ่ะโอเค ไพ่พระ โอเคครับผม อยากรู้อยากรู้อยากรู้ก็จะได้ขึ้น เปลี่ยนแปลง ให้เปลี่ยนแปลงการกระทำ ท่านบอกว่าเปลี่ยน เออเปลี่ยนแปลงการกระทำ แล้ว ครอบครัวก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงการกระทำครอบครัวก็จะไม่เกิดขึ้น ก็จะ อืมทุกอย่างก็อยู่ที่คนนี้ จ้า ครับผม จ้า ไปไหนนะคะ นั่งสมาธิ ไปไหนเนาะ ก็ความเปลี่ยนแปลงก็อยู่ที่ที่ที่เขานะ เดี๋ยวเทถ้วย ไม่รู้จะไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิต คือ จะเอาอันนี้หรือจะเอาคนเดียวหรือจะเอาอันนี้หรือจะเอาคนเดียว เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ งานนี้เดียวเลือกไม่ได้ก็ ปล่อยเขาโลดเราก็ อยู่คนเดียวใช่ไหมเออปล่อยเขาคิดต่อไป คิดอีกแปดสิบปีอะไรแบบนั้นแหละนั่นแหละ million year later หัวงอกนั่ง คนนี้คนนี้คนนี้ก็ก็ไปไหนกันหมดแล้วไม่รู้ นั่นแหละเจ้าชู้ ถ้าอยู่พฤติกรรมได้ครอบครัวจะกลับมาเหมือนเดิม ไม่จำเป็นอ่ะ ครั้งแรกครั้งเดียวจบพอ ให้โอกาสมาเยอะแล้ว นี่นะให้โอกาสเท่าไหร่โอ้โห นับไม่ถ้วน เป็น เกินยี่สิบครั้งมั้ง โง่ ให้เรามันรักไง พอถึงเวลาแล้วก็ติ้งหลุดเลยเออนั่นก็แปลกเนาะ ทำไมถึงหลุดล่ะคะ นั่งสมาธิวิปัสสนา นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานค่ะ แล้วก็สวดมนต์ทุกวัน โอ้สวดเป็นปีอ่ะ แล้วอยู่ดีๆก็ ถ้าแต้มบุญเราเต็มใช่ไหมจึ๊งเดี๋ยวหลุดเองครับผม อืม ไม่เชื่อไปทำดูนะ แต่ถ้าใครรักกันดีอยู่แล้วถึงจะไม่ใช่คู่กันนะ ถ้าไปปฏิบัตินะถ้าไม่ใช่คู่กันก็ต้องเลิกกันนะ แต่อาจจะใครไม่อยากเลิกกันก็ไม่ต้อง ก็ก็เออนั่นแหละ ไม่ต้องทำ ครับผมแต่พอรู้ว่าเอ้ยไม่ใช่แล้วแบบ แต่ที่จริงนะเราว่านะจะเนื้อคู่หรือไม่เนื้อคู่อะ ถ้าศีลเสมอกันยังไงมันก็อยู่กันได้ใช่ไหม เนี่ยคู่แท้ เนี่ยคู่แท้ ยังอยู่กันไม่ได้เลยเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม มันจริงไหมครับท่านอืม อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนแม่นบอก อืมคนที่ดีเข้าใจเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นเนื้อคู่ก็ได้ ความคิดแล้วนะ เนื้อคู่แล้วไงอ่ะอย่างเงี้ย เอามาทำไม ไม่จำเป็นอ่ะ โอ้เนื้อคู่ต้องกลับไปหน้าเนื้อคู่ แล้วไงอ่ะ เนื้อคู่แล้วไง โน ไม่ไป ถ้าเป็นเรานะ คอยว่าหูเจ้าเด้อแต่เราไม่ไป